แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง หรือว่าความเป็นเช่นนี้เอง ความเป็นเช่นนั้นเอง แค่นี้เองนะครับ เพราะว่าเมื่อเข้าถึงความว่าง เข้าถึงอนัตตา เข้าถึงทุกข์ เข้าถึงทุกขัง เข้าถึงอนิจจัง เข้าถึงอสุภะนะครับ เข้าถึงธาตุขันธ์อายตนะ เมื่อเข้าถึงธรรม บรรลุธรรมแจ้งธรรมก็เข้าถึงความเป็นเช่นนั้นเอง หรือว่าแค่นี้เอง ทุกอย่างแค่นี้เองหมดนะครับ เมื่อเราเห็นว่าอะไรอะไรมันก็แค่นี้เองนะครับ ทั้งชีวิตเลย ไม่ว่าเราจะเพลินพอใจอยากใคร่แค่ไหนก็แค่นี้แค่นี้เอง หรือว่าเราเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นก็แค่นี้เอง หรือว่าเราสำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วก็แค่นี้เอง มันไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ถึงจะคิดให้ตายก็แค่นี้เอง พูดทำเท่าไหร่ก็แค่นี้เอง ถึงจะได้มีดีเด่นดังก็แค่นี้เอง ทุกอย่างมันแค่นี้เองหมดนะครับ ถึงจะมีลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารก็แค่นี้เอง เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ก็แค่นี้เอง ทุกอย่างมันแค่นี้เองหมด เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าธรรมชาติก็แค่นี้เอง ธรรมะก็แค่นี้เอง ธรรมดาก็แค่นี้เอง ซึ่งสิ่งเกิดดับนี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าแค่นี้เองนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลง สิ่งที่ไม่แน่นอน สิ่งที่มันเป็นทุกข์ สิ่งที่มันไม่มีตัวตน ก็แค่นี้เอง สิ่งที่มันเป็นความว่างก็แค่นี้เอง แค่นี้เองหมดกับทุกสิ่งนะครับ เพราะว่าอะไรอะไรมันก็แค่นี้เอง ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็แค่นี้เอง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ก็แค่นี้เองนะครับ แสงสีเสียงก็แค่นี้เอง ถึงมันจะเกิดต่อเนื่องเป็นสันตติ เป็นความงามเป็นความเที่ยงเป็นความสุขก็แค่นี้เอง ไม่ว่าในเรื่องของโลกิยธรรม เรื่องของกรรมกิเลสวิบากก็แค่นี้เอง เรื่องของพ้นจากกรรมกิเลสวิบากก็แค่นี้เอง เสมอเหมือนกันหมด ดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณก็แค่นี้เองนะครับ รูปเกิดแก่เจ็บตายก็แค่นี้เอง ความทุกข์เกิดแก่เจ็บตายก็แค่นี้เอง ตัณหาความอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็แค่นี้เอง มรรคที่เป็นสัมมามรรคก็แค่นี้เอง มิจฉามรรคก็แค่นี้เอง นิโรธก็แค่นี้เอง สังขารทั้งหลายก็แค่นี้เอง ธรรมทั้งหลายก็แค่นี้เอง มันไม่พ้นจากความเป็นเช่นนี้นะครับ ก็เรียกว่าแค่นี้เอง อะไรอะไรก็แค่นี้เองหมดแหละ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ มันจะไม่เป็นไปอย่างอื่น เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าแค่นี้เองนี่มันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมดา มันเป็นธรรมะนะครับ ฉะนั้นการที่พบเจออะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นอยู่พลัดพรากก็แค่นี้เอง แค่นี้เองหมดอยู่แล้วนะครับ มันไม่พ้นความเป็นเช่นนี้ไปได้ ถึงเราจะทำปรุงแต่งให้มันสะอาดสว่างสงบสะดวกสบายก็แค่นี้เอง หรือความไม่สะอาดไม่สว่างไม่สะดวกไม่สบายก็แค่นี้เอง ความเป็นธาตุ นะครับ ความเป็น ธรรม ความเป็นทุกข์ ก็แค่นี้เอง นะครับ สมมุติก็แค่นี้เอง วิมุตติก็แค่นี้เอง มายาก็แค่นี้เอง สัจจะก็แค่นี้เอง นะครับ ทุกอย่างเป็นแค่นี้เองมา ตลอดเวลา นะครับ ตลอด ทุกภพทุกชาติแหละ มันเป็นแค่นี้เอง ถึงเราจะใช้ชีวิต อย่างไร พอสุดท้ายมันก็แค่นี้เอง จุดเริ่มต้นชาติที่แล้ว ก็แค่นี้เอง อดีตก็แค่นี้ ปัจจุบันก็แค่นี้ อนาคตก็แค่นี้เอง แค่นี้เองมันเป็นเรื่องธรรมดานะ อนิจจังทุกขังอนัตตาสุญญตา แล้วก็ตถาตา คือความเป็นเช่นนี้เอง ครับ หรือว่าแค่นี้เอง เมื่อแค่นี้เองแล้วเราจะทำอย่างไร นะครับ ก็ทำได้แค่นี้เอง พูดได้แค่นี้เอง คิดได้แค่นี้เอง จะรู้จะเห็นจะพยายามจะระลึกจะตั้งใจก็ได้แค่นี้เอง ทุกอย่างมันแค่นี้เองอยู่ทุกขณะ ครับ มันไม่มี ลึกตื้นหนาบางกว้างแคบสูงต่ำดำขาวดีชั่วบุญบาปกุศลอกุศล อะไรเลย นะครับ มันมีแต่ความเป็นแค่นี้เอง เราทุกสิ่งที่สมมุติที่บัญญัติ นะครับ โดยธรรมโดยธาตุ โดยสมมุติ โดยปรมัตถ์ ก็แค่นี้เอง รูปก็แค่นี้เอง จิตก็แค่นี้เอง เจตสิกก็แค่นี้เอง นิพพานก็แค่นี้เอง ทุกอย่างมันแค่นี้เองหมดเลย ไม่มีอะไรที่มัน เกินเลยมากไปกว่านี้ นะครับ เพียงแต่ว่า เราจะปรุงแต่งขนาดไหน ก็แค่นี้เอง ครับ หรือว่าเราไม่ปรุงแต่งก็แค่นี้เอง ที่เรียกว่าวิสังขาร สังขารก็แค่นี้ วิสังขารก็แค่นี้เอง ธรรมแค่นี้เอง อธรรมก็แค่นี้เอง ธาตุก็แค่นี้เอง อธาตุก็แค่นี้เอง ทุกอย่างมันเป็นแค่นี้เอง เป็นเช่นนี้เอง เป็นเช่นนั้นเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดา ครับ ถือว่าพิเศษ ก็แล้วแต่มันก็แค่นี้เอง ไม่มีอะไรจะต้องไป สนใจใส่ใจ ไปจริงจัง ไปหมกมุ่น ไปยึดถือ นะครับ เพราะว่า มันก็แค่นี้เองแหละชีวิต นะครับ ไออุ่นอาหารอากาศ นะครับ บุญกรรมวาสนาบารมีต่างๆก็แค่นี้เอง ถึงเราจะสร้างบารมีอุปบารมีปรมัตถบารมีก็แค่นี้เอง ถึงเราจะไม่มีอะไรเลยก็แค่นี้เอง ทุกอย่างมันแค่นี้เองหมด เราจะดูได้อย่างไร ก็ดูอย่างพระพุทธเจ้าสร้างบุญวาสนาบารมีมาสุดท้าย เพื่อการตรัสรู้นะครับ ก็แค่นี้เอง พระอรหันต์โอเคและแค่นี้เอง ปุถุชนที่ยังเวียนว่ายตายเกิดก็แค่นี้เอง กรรมบ้างกิเลสบ้างวิบากก็แค่นี้เอง แต่เมื่อ จบนะครับ จบให้กับ ความเป็นปุถุชนจบให้กับความเป็นอริยะ แบบก็แค่นี้เอง มันสรุปได้ทั้งโลกและธรรมสรุปได้ทั้งฝั่งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระนะครับมันก็แค่นี้เอง ไม่มีอะไรให้ต้อง เป็นอะไร เพราะทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเองนะครับเพราะว่าเราผ่านอนิจจังผ่านทุกขังผ่านอนัตตา ผ่านสุญญตา นะครับผ่านความเป็นตถาตาก็จะเป็นเช่นนั้นเอง เราดำเนินชีวิตอยู่ก็แค่นี้เองนะแต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละขณะ นะครับมันไม่มีอะไร ทุกอย่างก็เป็นเรื่องของธาตุขันธ์อายตนะ ที่มัน แค่นี้เองนะเป็นอย่างนี้เองเช่นนี้เอง นะครับมันก็เลยไม่ต้องไป อะไรกับอะไร นะครับสิ่งที่มันมีมันเป็น สิ่งที่มันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันปรุงแต่งสิ่งที่มันเกิดดับ นะครับมันไม่มีอะไร ให้ต้องอะไร กับแค่นี้เอง กับแค่นี้เอง เพราะสิ่งที่เราเรียกว่าธรรมะธรรมชาติธรรมดา ครับมันก็แค่นี้เอง เพราะถ้าเราไป มุ่งมั่นตั้งใจ เกินไป กับโลกกับชีวิต นะครับกับสังขารเนี่ย จะนึกคิดอะไรมาก็แค่นี้เอง คือมันไม่พ้นอ่ะไม่พ้นเราพ้นเขาของเราของเขาเป็นเราเป็นเขา นะครับก็แค่นี้เอง เราเรียกไม่พ้นสมมุตินะครับไม่พ้นบัญญัติ หรือถ้าเป็นวิมุตติไม่ปรุงแต่งความเป็นเราเป็นเขาของเราของเขา ไม่เกิดไม่ดับ ก็แค่นี้เองก็คือแค่รู้แค่เห็นแค่ได้ยินแค่ทราบ แค่มันนึกคิดแค่มันจำมันจด มันอ่านมันเขียนก็แค่นี้เอง มันเป็นกลไกของธรรมของธรรมชาติของปฏิจจสมุปบาท เป็นตามเรื่อง ตามราวเป็นตามเหตุตามปัจจัย ฉะนั้นการที่เรา แจ้ง นะครับว่าเป็นเช่นนี้เอง มันก็เลย แค่นี้เองแค่นี้เอง ครับ เมื่อเราแค่นี้เอง เราก็ไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยกับชีวิต นะครับไม่เหนื่อยกับ ทุกโทษ นะครับเพราะว่าโลกนี้มันมีแค่นี้แหละ ความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ความไม่ประมาทไม่เกิดความเสื่อมไม่เกิดโทษไม่เกิดทุกข์ ครับแค่นี้เอง เพราะว่าชีวิตของเรานั้น สิ่งที่คนเรามุ่งหวังตั้งใจนะครับให้เป็นมาเป็นอยู่และเป็นไปเนี่ย มันก็แค่นี้เองนะครับ เพราะถ้าเราไป มุ่งหวังตั้งใจแล้ว ไม่เข้าใจธรรมชาติของสัตว์ ของสังขาร ของธรรมะธรรมดาหรือว่าของเรื่องราว สมมุติต่างๆเนี่ย เราก็จะไม่หยุดไม่พอไม่จบ แค่นี้เอง นะครับมันก็จะไป อะไรต่อมีอะไร ซึ่งการที่เราจะหลุดพ้นไปจากอนิจจังทุกขังอนัตตา สุญญตาความเป็นเช่นนั้นเองก็เรียกถึงที่สุดของธรรม ถึงที่สุดของสมมุติถึงที่สุดของวิมุตติ ถึงที่สุดของธาตุของธรรมของสังขาร นะครับเราก็จะเห็นแจ้งได้เองว่าเช่นนั้นเอง เมื่อถึงบรรลุแจ้งแล้วก็แค่นี้เองนะครับมันไม่มีอะไรสิ่งที่เรา เปิดของที่มันคว่ำอยู่นะครับหงายของที่มันคว่ำอยู่เปิดของที่มันปิดอยู่ บอกทางแก่คนหลงคือรู้ทาง รู้ว่าหายเจ็บไข้สิ้นสงสัย สิ้นทุกข์ สิ้นความกังวล ก็ เช่นนั้นเองนะแค่นี้เอง เพราะว่าเมื่อถึงที่สุดของฝั่งเราก็เห็นว่ามันก็แค่นี้เองไม่มีอะไร นะครับมันจะ เป็นอย่างไรจะเกิดจะแก่จะเจ็บจะตายจะสุขจะทุกข์จะดีจะชั่วจะบุญจะบาป จะไปจะมาจะเข้าจะออกจะขึ้นจะลงจะเจริญจะเสื่อมก็แค่นี้เอง เพราะถ้าหากเรา ไปสุดโต่งสุดทางทั้งกามทั้งอัตตกิลมัฏฐานุโยค หรือว่าทางสายกลาง หรือว่าสีขาวสีดำสีเทาเราไปมาสุดทางทุกเรื่องแล้วมันก็ เช่นนั้นเองแค่นั้นเอง มันไม่มีสิ่งอื่น แบบพอที่สุด สุดทางแล้วก็แค่นี้เอง ไม่ว่าจุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุด ครับแค่นี้เอง เพราะว่าชีวิตจริงๆของคนเรานั้นมัน หมด เมื่อมันหมดเหตุหมดปัจจัยก็แค่นี้เอง หรือว่ามันยังมีเหตุมีปัจจัยอยู่ก็แค่นี้เองมันเราหิว ก็แค่นี้เองอิ่มก็แค่นี้เอง สุขก็แค่นี้เองทุกข์ก็แค่นี้เอง สบายก็แค่นี้เองไม่สบายลำบากก็แค่นี้เอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แค่นี้เองไม่ว่าอะไรจะตั้งอยู่ก็แค่นี้เองไม่ว่าจะดับไปก็แค่นี้เอง หรือว่าสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นไม่ตั้งอยู่หรือไม่ดับไปนะ ก็แค่นี้เอง นะครับไม่ว่าใน โลกิยธรรมโลกุตตรธรรม ก็แค่นี้เองหมดนะครับ ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้นะครับเรียกว่าความเป็นเช่นนั้นเองตถาตา เพราะว่าธรรมชาติ นะครับมันเป็นอย่างนี้ธรรมะที่เราศึกษาเพื่อปฏิบัติ ไม่ว่าโลกีวิสัยหรือว่าโลกุตตระ นะครับก็ แค่นี้เอง เมื่อเราถึงบรรลุแจ้งความเป็นแค่นี้เองความเช่นนี้เองความเป็นเช่นนั้นเองตถาตา นะครับมันก็จบได้เคลียร์ได้คลายได้สิ้นสุดได้หยุดได้พอได้ ในการศึกษาในการปฏิบัติ ในปฏิเวท นะครับ ฉะนั้นก็เลยแค่นี้เอง ก็เลยไม่ต้องสงสัย นะครับไม่ต้องสับสนไม่ต้องมึนงง ทุกอย่างมันคลายตัวมันเองมันไม่ยึดตัวมันเอง นะครับมันไม่แย่งตัวมันเอง มันไม่เยอะมันไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน เขาเรียกว่าแค่นั้นเอง เมื่อแค่นี้เองทุกอย่างมันก็มีเป็นเรื่องธรรมดา นะเป็นไปเป็นมาเป็นอยู่ เมื่อเข้าถึงความจริงที่เรียกว่าแค่นี้เอง นะครับ ก็ไม่มีอะไรความจริงที่ยิ่งกว่านี้อีก เพราะว่า มันพ้นจากความ ยึดมั่นถือมั่นนะครับ รู้แจ้งรู้จบรู้สิ้นนะครับ รู้ไม่ยึด รู้ไม่หลงนะครับ ไม่หลงโลกไม่หลงธรรม นะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็คือถึงแค่นี้เอง บรรลุแค่นี้เอง นะครับแจ้งแค่นี้เอง นะครับทุกอย่างมันแค่นี้เองหมด เมื่อแค่นี้เองแล้วมันก็เลย ไม่มัวหมองไม่หม่นหมอง ทุกอย่างจะสว่างไสว ทุกอย่างมันจะชัดเจนแจ่มแจ้ง นะครับ มันก็แค่นี้เองก็เลยไม่ติด อะไรไม่ยึดอะไร นะครับ ไม่อยากอะไร นะครับ ไม่ต้องทุกข์ นะครับ เพราะว่าถ้าถึงเช่นนี้เองแล้ว แค่นี้เองแล้วก็ไม่ทุกข์ ไม่กิเลสแล้วนะครับ ไม่มีทุกข์ไม่มีกิเลส ไม่มีความกังวล ไม่มีความยึดถือ ไม่มีความหวั่นไหวสะดุ้งทุกข์ร้อนอะไรกับชีวิต เพราะว่าแค่นี้เองทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่า สังขารทั้งหลายที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ธรรมทั้งหลายที่เป็นอนัตตา กับสิ่งเกิดดับสิ่งเปลี่ยนแปลงสิ่งไม่เที่ยงต่างๆ แค่นี้เองนะครับมาแค่นี้เองแล้วมันก็แล้วแล้วไปอโหสิอโหสิตลอด ผ่านตลอดลุล่วงตลอดจับพันตลอดนะครับแค่นี้เองแค่นี้เอง แก่ทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกนึกคิด ความเป็นมาเป็นอยู่และเป็นไปด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ แค่นี้เองแค่นี้เองสรุป จบเคลียร์กายได้นะครับ อิสระได้ก็แค่นี้เองแค่นี้เองนะครับ